ว้าว เนื้อสตรอเบอรี่จ้า โอ้โห ละเอียดมาก โกโก้ขายดีนะจ๊ะ
ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดเปิดท้ายรถไฟนะคะ ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ พูดผิดพูดถูก วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ คลิปนี้โมจะพามาร้านที่โด่งดังในโซเชียลนะ ดังข้ามคืนเลยก็นั่นก็คือร้าน นมเหนียวค่ะ เขาทำได้น่ากินมากๆเลยนะคะ นี่ด้านหลังนี้ โอ้โหลูกค้าลุมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยบางช่วงลูกแก้วละ30
หน้าร้านนะคะ
บาทค่ะ เข้าไปดูกันเลย นี่ เราดูน้ำโกโก้ค่ะ ลูกค้าสั่งเมื่อกี้นี้โอ้อันนี้สตรอเบอรี่
ทำไปแล้ว
อ๋อ
สั่งทำไปแล้ว
ทำไว้แล้วนะคะสตรอเบอรี่ อ๋อ
นะคะ
นี่ เมนูทางร้านนะคะ ว้าว โกโก้จ้า เหนียวเข้มข้นมากอ่ะอึบ นี่ เหนียวอย่างนี้เลย อ๋อ นี่ชมพูจ้ามา เข้มข้นมาก เปลือกน่ากินเนาะ นี่สีสวยมากนะคะ
โกโก้สองแล้วก็สตรอเบอรี่ผสม ไข่มุกหมดเลยไหม
หมับอย่างนี้เลย
อันนี้จะไม่เหนียวน้ำเดียว
อ๋อจะไม่เหนียวอยู่น้ำเดียวสตรอเบอรี่นะจ๊ะ
อ่า
นี่ค่ะไข่มุกของเขาทุกคนต้มเองจ้า สวยๆเลย อ๋อนี่เติมนมส่วนผสมนมนะจ๊ะ นี่ อันนี้ชาไทยเราดูกันค่ะ นี่เขาก็ใส่ นมเหนียวชาไทยไปนิดนึงแล้วตามด้วยนม
นมหวาน
หวานนะคะคนๆให้เข้ากัน คนๆให้เข้ากัน นี่โมเพิ่งมาครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะตัวนี้ค่ะใส่เป็นน
นมสด
มสดไปนะคะ และนี่จ้ะ ไข่มุก ฟรีไข่มุกนะจ๊ะ30 บาท อลังการมาก แม่ค้าทำรวดเร็วมากอ่ะ นี่เขาทำเป็นกลมๆอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ทำการราดลงไปจ้า ราดลงไปอย่างนี้เลย เสร็จแล้วทำยังไงต่อจ๊ะ นี่แหวกแหวกแหวกเสร็จนะคะ แล้วก็ทำการนี่ค่ะ ราดลงไปอย่างนี้เลยจ้ะ โอ้จุกๆเลยทุกคน นี่30ให้เยอะจุกๆเลยนะคะ ขายดีมาก
โกโก้สองสตรอเบอรี่หนึ่ง
โกโก้2สตรอเบอรี่1นะคะ เริ่มแรกแม่ค้าก็ใส่นมเหนียวโกโก้ไปนะจ๊ะ แล้วตามด้วยนมหวาน แล้วก็คนจ้ะ นี่ คนคนคน เสร็จแล้วใส่นมจืด นมสดอ่ะเนี่ยทุกคน นะจ๊ะ
น้ำอะไรสั่งได้เลยนะคะ
ไข่มุกจ้ะ ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ
จ้าใส่ไข่มุกไหมคะ ไม่ใส่
นี่เครื่องทำน้ำแข็งใสเขานะเนี่ย ละเอียดมาก นี่ค่ะ
โกโก้ขายดีนะเนี่ย
อ๋อโกโก้ขายดีนะจ๊ะ เขาก็จะแหวกตรงกลาง ยืดๆแบบนี้เลยจ้ะ ดูกันต่อไปจ้า
ใช่ไหมของตัวเอง
แล้วก็มีสตรอเบอรี่
ใช่อีกแก้วหนึ่ง
อีกแก้วนึง สตรอเบอรี่ นมสดนะ ดูเขาใส่นมสดจ้า นี่นะคะ สีสวยมาก จ้า
90ค่ะ
30ทุกแก้วเลยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้า
เลิศ แถมไข่มุกทุกแก้วเลยจ้า ก็จ้ะใกล้ๆเลย นี่ หวานมากหวานน้อยบอกได้นะคะบอกได้เลย นมสดจ้า ไข่มุก อ๋อ น่าทานมาก นี่ค่ะเราเริ่มจากชาเขียวก่อนนะจ๊ะนี่ ใส่ลงไปแบบนี้นี่จ้ะ แล้วตามด้วยนมหวานนะคะอันนี้หวานปกติ
จ้า
นมสดจ้านี่นมสดของเขานะคะใส่ลงไปแบบนี้เลยจ้า ต่อไปนมชมพู
น้ำอะไรดีจ๊ะ
นมชมพู
ไข่มุกไหมคะ
ให้ลูกค้าก่อนก็ได้จ้ะ
ของพี่ใส่ไข่มุกทุกแก้วเลย
ใช่ค่ะใส่ไข่มุกทุกแก้วเลยจ้ะ
ดังขึ้นดังขึ้นก็ตาม ติดลิขสิทธิ์แน่เพลงดัง
เปิดนานยังอะ
นานแล้ว
ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ
3 ปีกว่าละ
3 ปีกว่าแล้วนะคะ ว้าว นะคะสวยงามมาก
ใช่นี่ของพี่ ที่พี่เขาสั่ง
จ้ะ
เออ
นี่สตรอเบอรี่ใช่ไหมจ๊ะ สตรอเบอรี่โอ้โฮ ใส่ลงไปเลยจ้ะ อืม เนื้อสตรอเบอรี่จ้ะโอ้โฮ อืม อืม ต่อไปเผือกเอ๊ยต่อไปอะไรชาเขียวค่ะ <laughs> สั่งเองงงเอง อืมนม ถ้าใครมาที่นี่ก็ขอเชิญที่ร้านนี้ได้เลยนะคะแม่ค้าชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ดีมค่ะดีม
คุณดรีมเออถามแล้วเนาะเออขายกี่โมงถึงกี่โมงนะจ๊ะ
4 โมงถึง 3 ทุ่ม
4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะคะ นี่จ้ะ แม่ค้าโชว์หน่อยนะจ๊ะแก้วเนี้ย โชว์นิดหนึ่งนะจ๊ะนี่ เป็นอย่างงี้นะจ๊ะขอบคุณจ้ะ อุ๊ยหิวเลยอะ <chuckles>
เท่าไหร่
3 แก้ว90 บาทจ้ะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปกินกันขอบคุณจ้ะ น่าทานมากค่ะทุกคน3อันนะจ๊ะเดี๋ยวชิมกันเลยนะคะของแม็กเป็นสตรอเบอรี่นมสด
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
ต้องเขย่าก่อน
ต้องเขย่า
ออกมันเปรี้ยวหวานมัน
ออกมันเปรี้ยวหวานมัน ไข่มุกเป็นไงบ้าง
หนึบหนึบ
หน
อร่อยเลืย
บๆคนๆ
หอม
หอม
นมเหนียวหวานไม่มากนะ
หวานไม่มาก
ใช่ใช่ แต่ก็หวานนะ
แต่ก็หวานแต่หวานไม่มาก
หอมหอมชาเขียวมาก
หอมชาเขียวมาก โอเค ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไม่มีมือบ๊ายบายเลย บ๊ายบายให้หน่อย
ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel